ตู้ดะนะครับก็จะเพิ่มเบือกันนะฮะวันนี้นะครับยกขึ้นยกลงยกลงยกขึ้นนะฮะ เด็กเพิ่งเบือเนอะอฟซีเ้อดูให้ไางนาทีก็ได้ไม่ต้องดูจบอย่ที่พูดกันตรงๆขอกันแค่ห้านาทีนี่แหละเนาะขอขอดูคนละห้าหกนาทีวันนี้เราอยู่กับการย้ายของให้กับพี่วัดเนาะเอฟซีเด็กเพิ่งเบื่อนะไม่ได้ใครรับแอนเแล้วหรอไอห้าหมื่นไหมแล้วต้องมีคนมาตีต้องีคนหนักเดี๋ยวจะจบกันเลยอีหลูเหร ก็ยังไงล่ะเอ่ยเอ่อเส่ยเซ่อเซ่อ ต้นไม้ไว้ตรงไหนต้นไม้ต้นไม้เหรอต่อไปก็ย้ายต้นไม้ให้มันให้มันหลบร่มตอนเช้าเจอแดดอ่อนๆตอนไม้หลบร่มได้โอเคอ่ะเออเอฟซีคะเอฟซีเอฟซี คถโอ้ยเนาะเก้ว่เนาทราก็งอันนี้เลยเอากระถางสามหมื่นก่อนเลยอากระงมืเอากระถางสามหม่มากระถางสามหมื่นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อต้องยกพร้อมกันนะ ตัวยูแล้วก็แปดหกตัวนะฮะทักไลน์ามาทักไลน์ามาๆๆๆๆๆแล้วก็บอกว่าดูผ่านช่องเสือพอไปเสือจะได้ค่าคอมมิชชั่นเเอาลยดูดช่องแอนแฟมิลี่ด้วยเด้อแอนแอนได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ใครยกก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยใครยกได้ค่าคอมมิชชั่นอ่ะใหญ่มากนะครับยังไม่ถึงมาากหคนลงค์ใหญ่จริงใหญ่จริง ต้องมัดเดิหนองั้นก็ได้อืนี่นะฮะต้นแย่ๆสูงเท่าบ้านซื้อสามหมื่นไปขยายได้กำไรเป็นแสนในปีขัดนตอนยิ่งไม่ร <eye> <reais> ู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เลยต้นเยว ยิ่งถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งมันจะได้ส5้าล้านเลยนะดูดีๆมันต้องมีเลขสักเลขอยู่เลยนะโอ้โหนี่เหรอ ละเบาทนะอมาอ้ยไฮยมาด้วยมะม้ๆต้นละเจ้บาทสวยมากเลยค่ะใครต่างหาช่องแอนบมี่คะคชั่น้ไเห็นเป็นอะไรเนี่ยมีนิี่ะติ๊กมินิงามต้นไม้น้สวยเนาะไม้ๆสวยอ่ะิกีหนู้ง้ นี่กินหนูได้เลยนี่กินกระถางนี้ไม่ได้ขายในเอฟซีนะคะจะไว้กินเก็บกินอะไเจี้าไข่ซอยซอยซอยอะไรเนี่ยกินทุกวันเลยทุกวันพอไปลุกกินอะไรก็ไข่นี่แหละเอฟซีดูคลิปนี้ให้จบคลิปนะคะเดี๋ยวตอนท้ายจบให้อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่อันนี้ไม่ขายครับอันนี้ไม่ขายเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่กระถางใหญ่เพราะว่าจะตั้งราคาไว้เพราะว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวจะแต่งก็ไม่เอ็งเอฟซีดูให้จบคลิปนะจะโชคดีนะ มันมีเลขนะครับถ้าดูดีมีเลขมันมีเลขนะดูดีๆมีเลขอ้าวเมื่อก่อนนี่เลยสามต้นนะบ้านยังนี่เลยเออเหนือไหวไหมน้อไหวไหมน้ออ่ะนะเรียบร้อยอืผลรอบที่สามแล้วนะตอนนี้เออพอเอาต้นไม้มาลงปุ๊บบ้านเริ่มมีชีวิตชีวาเลยดูดีดีมีโชค ไม่ต้องพูดด่าส่องแล้วด่าๆส่องแล้วดูดีๆมีโชคนะสามตัวตรงอาจจะเป็นของคุณในวันนี้ก็ได้หกตัวเลยหใครททีีีี่มบบุญลลลััไปเยสนน้ ลมเปิดเพลงตางน้นะคะอะยังเยอะยอะโอ้คุณก็สวยมากเลยดูนะสวยสวยสวยอืมอ๋อค่ะที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายโอ้โหนูนไปถึงนู่นเลยน่ต้นเพี่วก็นวั์เตะบอลเตะสนามบอลข้างนู่นเลย เออเออลูกพลก็มาจัดครับจัดตรงนี้ไหมโอ้โหเหมาะเลยเนาะเออเอาว่าไปใช่ใช่เสียบน้ำมาใส่ตู้เย็นหน่อยทีโอเคโอเคเสียบเลยเสียบแล้วเอะไะเสียบไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเันนี้เราจะอยู่คลิปกับการย้ายทั้งวันนะเอฟซีก็อย่าเพิ่งเบื่อนะเป็นกำลังใจดูคลิปให้เราด้วยนะคะจ้ะเพราะว่า อาร้อนแล้วนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ อก็ต้องลงแบบนี้ให้คนดูเยอะๆยอนี้ไฟใหม่แนย่ยังเหลือตัวนี้อีกเอาไป ครับเจ้าของไม่เคยไม่ได้สนธนาว่าความมันเป็นปีกว่า,า,าวแล้วแต่ปีห้าเจ็ดย้ายไปอยู่แล้วก่อนที่จะย้ายมาผมก็ไม่ได้ออเท่าไหร่เพราะว่าเพราะผมช่วยเหลือเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เขาบวชละนู่นตั้งแต่น้ำฝนยังเรียนไม่จบนู่นขนาดช่วยบวชเป็นพักหนึ่งไม่พอเพอเรียนเนบ่วดเรียนนั่ไม่พอตุลาการทหารที่สาว้งแต่ไปดูที่มีกาศลงไก่อลไร ขาโอนมาให้ทีละ500ทีละพันน้องเขาถามเขาก็ไม่ได้เอาเยอะแต่ว่าเราช่วยเขาไงแต่เขา